อีสานพาเลาะมื้อนี้ครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิ่งน้ำตกที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งของเมืองลาวก็ว่าได้ครับชื่อว่าน้ำตกตาดฟาน นะครับซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกฝาแฝดนะครับที่สูงที่สุดในโลก นะครับน้ำตกตาดฟานเนี่ยตั้งอยู่เมืองปากเซ นะครับอ่าเป็นน้ำตกสองสายที่ไหลลงมาจากหน้าผานะครับเส้นหนึ่งนี่ก็คือห้วยจำปีอีกเส้นหนึ่งก็คือห้วยกูด ความสูงของน้ำตกไหลจากหน้าผาลงมากระทบพื้นเนี่ยนะครับเขาว่าสูงถึงขนาด สองร้อยยี่สิบ เมตร ซึ่งสูงอีหลีครับและหน้าฝนเนี่ยนะครับผมเข้าไปเมืองลาวหลายเทื่อผมขับรถเข้าไปหน้าฝนเนี่ยสิงามกว่านี้หลายครับสิมีทั้งไอหมอกนะครับมีทั้งหมอกปกคลุมนะครับบางเทื่อเนี่ยแทบสิบ่เห็นโตของน้ำตกโดยซ้ำไป นะครับแล้วก็น้ำตก ตาดฟานเนี่ยเราสามารถเล่นซิปไลน์ได้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมสิเล่นซิปไลน์แล้วก็เอาคลิปมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้าด้วยครับ